วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว City 1,500 นะครับ รุ่น S สีบรอนซ์เงินนะ เลขไมล์แค่ 90,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพรถดูดีอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกัน Honda City 1.5 S นะครับ ปี 2017 นะครับ รถคันนี้ขายถูกกว่าตลาดแน่นอนนะครับ ราคาเพียง 299,000 ยางรถยนต์เสื่อมสภาพ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ โดยรวมครับดูดีแต่อาจจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นยางไม้ขัดไม่ออกนะ อันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อน ยางรถยนต์ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ ทั้ง 4 เส้น ล้อยังเป็นล้อลายนี้อยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนแม็กให้นะครับ เป็นแม็กเดิม โดยรวมทั้งหมดไม่มีริ้วรอยนะ อาจจะมีแค่จุดเดียวข้างหลัง การันตีว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ภายในเป็นเบาะหนัง สภาพยังดูใหม่อยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกรถทุกคันเลือกเองมากับมือไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนครับ อันนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ดูด้านหลังกัน เห็นไหม สภาพเบาะยังดูดีนะครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ สวยอยู่คันนี้ ขายถูกๆเลย 299,000 เลขไมล์ 90,000 กิโลเมตร รถปี 2017 แอร์เย็น น้ำมันเครื่องถ่ายให้แล้ว ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ กุญแจมีให้ 2 ดอก วิทยุติดนะครับ ฟิล์มจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ อันนี้คือกระดาษทิชชู่ที่เอาไว้ยัดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวไปดึงออกให้ ภายในสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องของ City 1.5S นะครับ 2017 นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบจานเดิม เครื่องยนต์เดินนิ่ง เกียร์ปกติ เห็นไหมแก้มเดิมซ้ายขวาเดิมนะครับ แบตเตอรี่ปกติ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถ City อยู่นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 นิดๆนะครับฟรีประกันฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 340,000 บาทนะครับ ก็ขายต่ำกว่ายอดจัด ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร 0841441468 นะครับ รถคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของยางรถยนต์ ก่อนส่งมอบจะทำการเปลี่ยนให้ทั้งหมด 4 เส้นนะครับ เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ อันนี้คือการดูแลก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจมาดูรถก็มาดูรถได้ที่ถนนกาญจนา เบอร์โทรติดต่อ 0841441468 รับซื้อรับขาย แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งครับ เป็นนิสสันมาร์ช ปี 19 นะ หรือปี 18 นั่นแหละ รถสวยทั้งคู่นะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ